การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่2เสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในวันอาทิตย์กันนะครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นหากคุณนั้นไม่แน่ใจหรือว่าไม่มั่นใจว่าคุณนั้นเกิดในวันอาทิตย์ หรือเกิดในวันใดนะครับ เพราะการนับวันเวลาเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้น จะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ คุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้นะครับ ว่าคุณนั้นเกิดในวันใดนะครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากัน ฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ คุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ ในครั้งนี้เราจะเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับ การงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ1จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ต้องบอกว่าจะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น การงานมีเกณฑ์ที่จะพบกับข่าวดีนะครับ ข่าวดีในเรื่องงานครับ จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ครับไพ่ผู้รับใช้แห่งเหรียญจะพูดถึงข่าวดีที่คนเกิดวันอาทิตย์รอคอย รวมถึงในเรื่องของโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับคนเกิดวันอาทิตย์เองมีเกณฑ์ที่จะพบกับความสำเร็จในเรื่องงานนะครับ หรือการงานมีเกณฑ์ที่จะพบกับความก้าวหน้านะครับ ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆ อะไรที่เคยติดขัดก็จะแก้ไขได้ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้แหละครับ อะไรที่เคยเป็นอุปสรรคหรือว่าเคยเป็นปัญหาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์นั้น หลุดพ้นจากวิกฤตการณ์การงานหรือว่าอุปสรรคปัญหาในเรื่องงานที่เคยเผชิญมานั่นเองนะครับไพ่ The Empress นะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ว่านอกจากการงานจะมีเกณฑ์ก้าวหน้า และพบพานกับโอกาสที่ดีในเรื่องงานแล้ว คนเกิดวันอาทิตย์ยังมีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องงานนะครับ การทำงานทำสิ่งต่างๆสำหรับบางคนแล้วต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอช่องทางหรือโอกาสที่จะลงมือทำอะไรที่เป็นของตัวเองด้วยนะครับ บางคนจะทำงาน2งานจับงาน2อย่างในเวลาเดียวกัน บางคนก็มีเกณฑ์ที่จะออกมาแล้วก็ทำอะไรที่เป็นของตัวเองเลยก็มีเช่นกันนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้จึงเรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานนะครับ เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันอาทิตย์จะพบเจอกับโอกาสที่จะพาตัวเองไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม บางคนจะพบเจอช่องทางที่พาไปสู่ความก้าวหน้า เป็นบันไดสู่ความสำเร็จในขั้นต่อๆไป ในเรื่องของการทำงานทำสิ่งต่างๆของคนเกิดวันอาทิตย์ก็ว่าได้นะครับสำหรับใครที่รองานอยู่สมัครงานไว้ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ต้องบอกว่าหากช่วงเวลาที่ผ่านมา คุณอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังกับเรื่องของการสมัครงานนะครับ หรือว่ารองานแล้วรอแล้วรอเล่าไม่ได้สักทีในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนะครับได้รับโอกาสในเรื่องงานล่ะครับ เป็นช่วงเวลาที่คุณจะสมหวังสมการรอคอยนะครับ ใครสมัครงานไว้ก็มีเกณฑ์จะได้งานนะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้จึงเรียกได้ว่า เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ที่อยู่ในสถานการณ์ต่างๆในเรื่องของการทำงานครับ เอาละครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันอาทิตย์ผ่านพ้นไปนะครับ เราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับ ว่าคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะมีดวงชะตาการเงินเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ ในช่วง 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ 1 จนถึง 10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ เมื่อเปิดไพ่ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ขึ้นมานะครับ ต้องบอกว่าในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นั้น จะมีทั้งเรื่องที่ดีเอามากๆ และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังเอาไว้ด้วยเช่นกันนะครับ ในเรื่องที่ดีเอามากๆเนี่ยต้องบอกว่าคนเกิดวันอาทิตย์กับไพ่หนึ่งเหรียญนั้น เราจะพูดถึงความโชคดี ที่มีเกณฑ์จะพัดเข้ามาในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์มีเกณฑ์ที่จะพบกับความโชคดีในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับการเงินจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้จะเป็นช่วงเวลาที่การเงินจะดีการเงินจะเด่นจะมีเงินไหลเข้ามานะครับมากขึ้นนะครับในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์ 2564 นี้คนเกิดวันอาทิตย์จะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสและมีเกณฑ์ที่จะมีรายได้เพิ่มขึ้นจากช่องทางใหม่ๆที่คนเกิดวันอาทิตย์เองก็ไม่คาดฝันนะครับบางคนจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องเงินจะมีความโชคดีในเรื่องเงินนะครับหรือเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองนะครับสำหรับบางคนจะมีโชคลาภครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์ 2564 นี้นี่ก็คือเรื่องดีๆในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับส่วนเรื่องที่ต้องระวังต้องบอกว่าไพ่5ถ้วยเนี่ยจะเตือนคนเกิดวันอาทิตย์ให้ระวังความผิดหวังนะครับซึ่งจะมีเกณฑ์โคจรเข้ามาในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ได้เช่นเดียวกันนะครับในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้คนเกิดวันอาทิตย์ต้องระวังความผิดหวังในเรื่องบางเรื่องซึ่งจะมีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเช่นเดียวกันครับเพราะฉะนั้นแล้วก็เรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องที่ดีและก็มีทั้งเรื่องที่จะทำให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นผิดหวังในเรื่องเงินก็เป็นได้ด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่ามีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องเฝ้าระวังครับในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับเอาละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์ 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างว่า1จนถึง10กุมภาพันธ์ 2564 นี้นั้นดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับในช่วง1จนถึง10กุมภาพันธ์ 2564 นะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ครับ1จนถึง10กุมภาพันธ์นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์นั้นไพ่5ถ้วยเนี่ยจะพูดถึงดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ที่ เรียกได้ว่าไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นักนะครับบางคนก็จะอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะครับความสัมพันธ์นะครับอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่มีความสุขนะครับจะเลิกก็เลิกไม่ได้จะคบต่อก็ไม่มีความสุขนะครับจำใจอยู่กันด้วยหน้าที่หรือด้วยเหตุผลบางอย่างอยู่ในสถานการณ์ที่ตกอยู่ในสภาวะจำยอมกับเรื่องบางเรื่องนะครับในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ต้องบอกว่าคนที่คบหาดูใจกันก็อยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีนักนะครับเป็นช่วงเวลาที่ความรักความสัมพันธ์นั้นอยู่ในจุดที่ไปต่อไม่ได้อยู่ในจุดที่ถึงทางตันถึงทางแยกก็ว่าได้ครับในช่วง1จนถึง10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้จึงเรียกได้ว่าเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั้นจะมีเรื่องให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นคิดมากมีเรื่องให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นไม่สบายใจและต้องคิดทบทวนถึงความรักความสัมพันธ์หรือปัญหาต่างๆที่ตัวเองนั้นต้องเผชิญอยู่นั่นเองนะครับ ทางที่ดีแล้วอยากให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นทำใจให้สบายนะครับแล้วก็มีปัญหาก็ตั้งสติให้ดีค่อยๆคิดค่อยๆแก้อะไรที่เป็นปัญหาของคนสองคนก็เปิดอกพูดคุยกับคนรักของคุณนะครับอะไรที่เป็นปัญหาที่มาจากตัวเราคนเดียวก็ทำความเข้าใจกับตัวเองให้ได้นะครับถึงปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับเอาละครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ถ้าเป็นคนโสดล่ะจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่าถ้าเป็นคนโสดก็อยู่ในช่วงเวลาที่ไม่ดีนักนะครับยังไม่มีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ครับเพราะฉะนั้นก็คงจะต้องรอต่อไปก่อนนะครับมาดูกันอีกทีหลังวันที่10ว่าจะเป็นอย่างไรก็แล้วกันนะครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันอาทิตย์ในช่วง1จนถึง10 กุมภาพันธ์ 2564 นี้ผ่านพ้นไปนะครับเอาใจช่วยคนเกิดวันอาทิตย์ให้ก้าวข้ามผ่านสถานการณ์ต่างๆไปได้ด้วยหัวใจที่เข้มแข็งและก็อย่าคิดมากจนเกินไปนะครับ ดวงชะตาความรักผ่านพ้นไปก่อนหน้านั้นก็เป็นดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานนะครับสำหรับวันนี้นะครับคนเกิดวันอาทิตย์ท่านใดที่อยากจะเปิดดวงชะตาส่วนตัวแบบเจาะลึกในดวงชะตาของคุณกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์ ID ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะทักไลน์อาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับสอบถามค่าครูสอบถามรายละเอียดการดูดวงชะตากันเข้ามาได้นะครับที่ไลน์ ID ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องฝากคนเกิดวันอาทิตย์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยก็จะขอบคุณมากนะครับ บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้ขอให้คนเกิดวันอาทิตย์นั้นมีความสุขและก็ก้าวข้ามผ่านทุกๆปัญหาไปได้ด้วยสติและปัญญา บุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันอาทิตย์ทุกคนสวัสดีครับ